กลับมาแล้ว <coughs> กลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว ตอนนี้แหละคือความแค้นของน้องโดม ไปฉีดสเตียรอยด์มาทำให้เกิดกล้ามที่ใหญ่บึก มึงคือใคร กูจะฆ่าหมดตามสไตล์ มึงอยู่ไหน จะกินให้หมด ไปฉีดสเตียรอยด์มาเมื่อกี้ ไปฉีดสเตียรอยด์มาแล้ว อุ้ย ทำไมสแตมมันน้อยจัง อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย คาโน่กินอะไรบ้างอะ ตัวที่ผมเล่นนะ เป็นคาโนทอร่านะ คาโนทอร่านี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่วิ่งเร็วเหมือนกันนะ พอๆแกลลี่เลย แต่แกลลี่น่าจะเร็วกว่า แล้วตัวเป็นตัวบุกบึนก็คือกระทิงของเกมเลย ตัวนี้เป็นกระทิงเลยนะ ทำไมอาหารมันลดเร็วจัง ไม่ เฮ้ย หมู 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 เฮ้ย <coughs> เฮ้ย หมู งอม ตาย กลืนได้ไหม ไม่ได้ ใหญ่ไป กิน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง จะล่าให้หมดทุกตัว อูวิ่งแป๊บเดียว สแตมครึ่งนึง โอ้พระเจ้าช่วยมะเขือแก้ว มะเขือแก้วคืออะไรวะ อย่าให้กูเจอนะรอบนี้ กูจะเล่นมอน จะชนเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลย บงบัง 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 บงบังเลย โอ้โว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 ้แหลก ตุ้ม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  รถโคตรเร็วอะอาหารนะ <laughs> ยังหาอะไรกินไม่ได้เลยอะทำไมตัว ไม่น่าเลือกมันมาเลย ไม่ลบกัดสักดอก เฮ้ยเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยเราจะต้องหาสู้ให้ได้ เอ๊ะอะไรไกลๆตรงนู้น หิวมาก หิวมาก เฮ้ย ตัวเอส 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 ไปกิน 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 ตัวอะไรไม่รู้ฝั่งนู้นแหละ แต่ต้องกิน มันต้องกินว่ะ มันต้องกิน ซากที่กินได้ มันจะมีไม่มีขี้หรอกมั้ง ข้าวน้ำ อู้ อู้ เราต้องว่ายน้ำ เราต้องว่ายน้ำ เออ โอเค โอ้โห ว่ายน้ำแต่หายไปเกือบครึ่ง โอ้โห เบรก แต่อย่างน้อยก็มีซากให้เรากิน มันเน่าปะวะ มันเน่าไหมอ่ะ ขอสักหน่อยนะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่กินไส้ เป็นคนดีไม่กินไส้ อันนี้อะไรเนี่ย หัวใจเหรอ มันกินได้ใช่ไหม ไหนลองชิมหน่อย โอเค หัวใจ มีเสียงขอพันเราด้วยว่ะทุกคน ย่อย่อย่อ นี่นั่งนั่งนั่งแสดงความเป็นมิตรนะทุกคน ว้า มันวิ่งไปไหนกัน ตอนโตเนี่ยเราวิ่งตั้งห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เลยเหรอ เราวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่เห็นมีใครให้ล่าเลย ว่ามีใครให้ล่านี่มันก็ต้องเป็นตัวเลือกสุดท้ายเราแล้วนะ นี่ลองเยอะต้องลองต้องย้อนเยอะ เอ๊ะกระดิกแขนด้วย ดูนะทุกคนต้องกระดิกแขนด้วยกระดิกแขนกระดิกนิ้วเออ เขาจะเกลียดผมไหมผมร้องบ่อยขนาดนี้ กินน้ำหมวก เฟียโตไม่ยอมมาหาเราเลย ถ้าเขาไม่ยอมมาหาเราเราก็ต้องเป็นผู้ออกล่าแล้วสินะ อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนนะ เขาไม่ร้องกับแล้วเหรอ สวัสดีครับฟูเอาฟิวใครจะมา ฟูแถวนี้ไม่ให้เอาฟิวใครจะมาบอกสวัสดีครับฟูไม่ได้ต้องหาฟิวสวัสดีครับฟิวเท่านั้น แบบมันต้องหาฟิว อย่างเงี้ยเฟี้ยวโอ้เฟี้ยวออก แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอคน คนมีตั้งสิบเอ็ดคน หายไปไหนหายไปมาหายไปมาหาย หายไปหายไปมาหายไปไหนมาใช่ นอนเรียน นะครับเข้าไม่ได้เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งไลฟ์จบไปแต่ตอนนี้ความแค้นของผมมันเต็มประหลอด จะแตกแล้วประหลอดนี่คือล้าวหมดแล้วแต่ตอนนี้คือหาอยู่ ว่าแอบไปอยู่ไหน แบบ ไปแอบที่ไหน พวกแกน่ะไปแอบที่ไหนบอกฉันมานะ เขาหนีผมอ่ะแน่ๆเลย เขาหนีผมเย่เย่เย่ ต้องกลับไปที่เดิม เหงาอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ก็คือใครคือวิ่งมากัดคือว่าตายแล้วเดี๋ยวกดร้องให้ดู เออ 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 เออลื่นเลยไง นิ่งๆรอเลือดเต็ม ร้องทำไมอ่ะเลือดเหลือแค่นี้ร้องทำไม เลือดเหลืออยู่แค่นี้ นี่ร้อง ร้องสวนด้วย นั่ง ประคบแผล อุ้ยหายขาหักแล้ว ขอร้องอย่าทำฉันเลย เออเออ เออเออเออ มึงจะไปไหนตัวนั้นน่ะ แง่แง่ ฮึบโหนฮึบ เออ